เราก็จะมาเล่น เหมือนเดิมกันนะครับผม แต่ผมจะมาเล่นโหมดนี้นะครับผมวันนี้ต้องเงียบๆหน่อย โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องมา ผมอยากมาเล่นตรงนี้มาก นี่ครับ นี่ อันนี้คือโลกเรานะครับ ให้โลกมันใหญ่ก็ได้ ทุกคนก็จะสังเกตนะครับว่ามันใหญ่ขึ้น มันใหญ่ขึ้นทุกคนก็เห็นนะครับผม แต่มันไม่ใหญ่มันก็ไม่ได้แบบนี้ โลกมันใหญ่ก็ มันเริ่มจะไปถึงดวงจันทร์แล้วนะครับ โลกเรามันจะ ดวงจันทร์ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็ได้เกร็ด สาระ เล็กๆแต่อาจจะอธิบายไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม เพราะผม แฟน ผมไม่เคยอธิบาย เรื่องผมก็ไม่ได้สาระอะไรมากนะ ทุกคนครับ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้คือ ลูก แตก ใครแตก ผมนี่แหละแตก เวนอม อีดบุ่ม ทุกคนดูหลุมดำนะครับผม หลุมดำมันจะมา นี่ครับนี่ครับ หลุมดำมันจะมาอยู่อย่างนี้ แล้วหลุมดำมันก็จะดูดหินรอบๆมา มันก็จะเอาหินไปเรื่อยๆ คนครับนี่ ก็ค่อยๆดูดมาครับผม ดูจากเรื่อยมาเรื่อยๆมันดูสนุก บอก จน ก้อนหิน เจออุกกาบาตเจอคุณอยู่ ที่ นี่ครับทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้แป๊บนึง โอเคครับทุกคน พูดเสียงดังๆเลย โอเคก็ โอเคครับทุกคน พูดเสียงดังได้แล้ว โอเคครับทุกคน พูดเสียงดังได้แล้ว ตอนนี้คือเรา มาเล่นอันนี้ เพราะว่าเมื่อตอนนั้น อันนี้คือ EP 2นะครับผม เพราะว่าเมื่อตอนนั้นคนดูเยอะ ให้ผมก็ต้องมาเล่นอีก เพื่อจะให้คนดูเยอะขึ้นแล้วก็ติดตามเยอะขึ้นไปเรื่อยๆ นี่แหละ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นี่ เป็นไงล่ะ Feel Venom อันนี้คือโลกอ่ะไม่ใช่โลก เรียกว่าอะไรจริง มุ่งหน้าเข้าเต็มกำลัง Venom ทุกคนว่าถ้าโลกเรา เอ้ยไม่ใช่ ถ้าดวงอาทิตย์เราเนี่ย มันเคลื่อนที่รอบโลก มันจะเป็นยังไง มันก็จะไม่เป็นไร กันนะ วงโคจรของโลกเราเนี่ย มันก็ ไปอย่างที่ทุกคนเคยเห็นมา นี่วงโคจรโลกเราก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ มันก็จะวนรอบวงโคจร เหมือนเคยถ้าเราเอา แต่ถ้าเราเอาอันนี้ออก มันก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอันนี้เข้า มันก็จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่าวงโคจรของมันเนี่ยมันจะดี มาก Venom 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 อันนี้คือ วันปีที่โลกเรา อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด โอเคครับทุกคน ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว เพราะผมเบื่อเกมนี้ แต่ถ้าผมเบื่อเกมนี้แล้วผมไปทำเกม Roblox ต่อนี่แบบ ทุกคนคนดูก็จะน้อยลง น้อยแบบโคตรน้อย แล้วทุกคนยังมีอะไรที่ยังไม่น่าเบื่อเยอะ ดวงอาทิตย์ออก ให้ดวงอาทิตย์มันขาวมือหายไป โอเค บุ่ม What?
ไป โอเคครับคุณตอนนี้คือ ลูก มันก็ยังมี โคตรมืด เฮ้ย เราจะเนปจูน มันเป็นไปได้ยังไง โลก อันนี้คือ ดาวที่จะมีกับโลกที่โหดที่สุด อันนี้มันก็จะไม่มีวงโคจรละ วงโคจรก็จะหายตัวไป ผมไม่รู้ว่าวงโคจรจะไปทางไหน ผมไม่รู้เลย เดี๋ยวผมจะสร้างดวงอาทิตย์เอาไว้ข้างๆไม่เอาดีกว่าผมสร้างไม่เป็น ทุกคน ถ้าทุกคนได้ไหมได้ยินเสียงแชทก็ช่วยบอกด้วยนะครับผมผมจะเปลี่ยนเกมเล่นละ เปลี่ยนเป็น Roblox เหมือนเดิมปะ จบ เปลี่ยนเป็น Roblox เหมือนเดิมนะครับผม เข้าไม่ได้ ทุกคนว่าผมจะควรเล่นอะไรดีช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับผมในเนี้ย โอเคครับทุกคนเดี๋ยวคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับผม ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวคอมเมนต์บอกให้ด้วยนะครับผมว่าผมควรจะเล่นเกมอะไร Roblox FIFA Free Fire Solar Smash ROV อันนี้เกมอะไรวะ ไม่รู้ People Playground โอเคตอนนี้คือผม ต้องไปเล่นเกม Roblox ต่อเพราะผมเบื่อเกมนั้นทุกคนก็อาจจะยังไม่เบื่อ เหมือนคนอื่นยกเว้นผม ทุกคนครับถ้าคลิปผม10 นาทีแล้วผมก็จะหยุดคลิปเลยนะครับผม ผมก็จะลาจากกันไป โอเคทุกคน ผมจะมาเล่นแบบนี้เอ้ย Blox Fruits Blox Fruits ผิด map โอเคมาเล่น map Blox Fruits นะครับผม Blox Fruits ผมก็ไม่ได้เล่นนาน มาก นะครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมเวล 2,400 ละ 2,450 อะครับทุกคนเป็นไง อะครับ ผมก็ได้ ผมลืมบอกไว้ทุกคนอาจจะสังเกตแล้วว่าผมเปลี่ยนอัพรูปโปรไฟล์ของช่องแล้ว เสียงดังจัง ปิดไว้เลย โอเคทุกคน เดี๋ยวผมปิดเสียงเพลงไป เปิด อุ้ยโคตรแหลกเลย อุ้ยแหลกมาก โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ไปทำน้ำแข็งตื่นมา 1 2 3 3 skill แล้วนะครับผม skill นี้ก็ตื่นแล้ว แต่ skill นี้ยังไม่ตื่น skill นี้ skill Z นี่ตื่นแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าตื่น ทุกคนครับผมจะมาล่าค่าหัวกันนะครับผม ผมก็ได้ย้าย clan มาที่เรียบร้อยแล้วครับผม ย้าย clan แล้ว Clan ที่ผมเข้านี้มีค่าหัว60เงียบๆครับทุกคนเงียบๆผมจะได้ มันไปอีกแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บบุ้ม ไม่สู้แล้ว บาย สู้ยากเหลือเกิน ทุกคนครับมันโอ้โห11 นาที คลิปนี้อาจจะมีสาระนิดนึงนะครับในเกม Solar Smash แต่ทุกคนวันนี้ก็ได้รับความสนุกอยู่นิดนึงนะครับผมโอเคโอเคโอเคก็ อะไรทุย ทุกคนครับคาปูชานี่ผมก็ได้ skill แรกมาแล้ว บ๊ายบายครับ จบคลิป